ได้เข้ามาแต่ชั้นนี้ประตูสง่งรูใครเตะหนึ่งมาสติกมาเอาไว้โ okay. อเคฟาโอตุ้มดีขนาดตุ้มหัวหรอตุ้มหลกกอกกีเกาะยาคนกิ๊กเบดึงกินอันกิกินดีกันก็ยาอยา่างก็ยากันดีก็นั่นน่ะยาเมียงยาคืนคือใบคือไมเกตคุณนอกก็าฮึาดติดกอนดะเลี้ยว เขากินก็นดีดีเขาวาดีมดก็เมื่อเช้อเขาก็อยากได้ว่าไปเอาตัวนั้นมาขอบใจเอฟซีผู้มีน้ำใจแบ่งปันเหมือนฟ้าบนานันดาลให้สร้างลายการนี้มาสวยเหลือคนทุกคนจนหรือคนดอยกว่า ด้วยแห่งสบุนาายดีสบ,บายดีบบยดพ่อแม่พี่น้องเอฟซีมูทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สาวนอกอ่าจะเอาของอยู่ของกินมาให้พี่น้องเข้าต้องเรื่องเ้าเนาะแต่ละมือ <c ười> จะขึ้นไปบางกีนี้แล้วเขียนตูมา cầm nhang kim khấu cầm nhang kim cặp tập ừ sòng sào mê ly nhưng bố lúc này ảo ơ ăn mà cơ là hên ơi nhai hên quá dàn tôm ạ kim khấu lạ kim lạ cầm nhang kim phát hoa kim mắc bưng ăn é nó khay này cái chỉ kinh này là tí anh bưng bát nha chụp vô nè chụp lại mà chụp lại chụp lại ừ, tiếc mà ít leo tên tù ngắm ngắm tên tù ngắm sa ly cái <laughs> cần đấy sa chụp bát là cái tên tù ngắm ngắm Chà lì cái hôn nga, một phần thịt cái hôn nga, một cứ cắt lên phần chồng đồng ơi nọ Không, đồng ơi, Hết nha, kín khóc Kín khóc à, Kín khóc không nha Hứ <cười> Ủa, lâu cái đời áp Áp là gì Ui เนี่ยมีกับลมเคือเราบริจากกินอันมักทั่วเมทั้งแห่ต้มเราบรได้อ้บน้ำพิเภกบรได้อ้บน้ำเห็นว่าเราอ้บน้ำแล้วนี่มือบวงามเอ้ยนกอเอาปลาดุกกับอันนั้นมาโกะบางอันจะร่าเศร้าสติ๊กจี่แบลงไว้ขวอยู่เฮือนสติ๊กที่ได้บอกเออแล้วได้นึ่งเขาบอสติ๊กนะ บรได้นึ่งเฮ้บูมาเอาอันนี้เอ้ยนกกระลืมอันแบ่งอันไปไปห้างนกเอาอันเอาคู่นะมาตักเอาอันยูเหือนไปเฮ้มนีนี่ก็ไปป่าไปเฮือนน้องฮั้นเอ้ไม่แรงแล้วก็ไปเบิ่งอันเอ้ยเอ้ยนกอี้าไปไว้อันเหือนอันเบานู่นฮั้นเราสติ๊กไปเอาอยู่ฮั้นมาอันขวาเด้อ ซาลี่ให้กินแล้วเนาะเขาเมื่อเช้านี่นะเนาะกินแล้วโดยกินข้าวแล้วหรอกินย่เจ้านี้เดีวโดยเดี๋ยวสนุกก็จะเอาไข่เอาอันนั้นไป่ะบุได้อันซื้อเข้ามาอันนั้นได้เนาะมันได้ว่ะเป็นยังบุไม่ยังกินบุไม่ยังกินเอาไข่บาไข่ไปต้มบ่ต้มแล้วต้มให้ลูกกินเดลยเดี๋ยวสนุกไปเอาอัน รื่องกันเนาะอืมันอันนั้นจะเอามาเป็น4 5โลพุ่นซะว่าบ๊ายบาอันนั้นน่ะสนุกกะย่างน้ําเครื่องเด้อเพราะว่าสิรูจักเนาะอันนี้สอนได้แล้วกะเฮเครื่องมยุมายะมาเด้ออออันพอดีทางนายสร้างฮึนให้ซื่อใส่กใส่ไฟเมี่ยงมั้งแล้อย่างเด้ก็เลยว่า

ơi ừ, chị kim khó gấp tập ầu Đợi đợi sáng ơi nóc chị vậy hơn anh ấy phương hết được vậy hơn anh bọn anh nhì ơi nên là khoa kinh hết nó no. ừ. bắt sao tít ý khoa là mà ầu đơ họ vợ vậy hơn anh là khoa hơn hú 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 kê phát tôm đi khát nát tôm khoa là tôm là cái kinh kim đi khát nát rồi ทัเพชดเอ้ยทัเพชดทัเพชดตุเพชดเอ้ยปวดนี้มอเอ็นเราปวดยินเนอะอ้าวไอ้คุณเกียมีไปยังไอ้คุณ ไปซอกยาเอออืมไปคนเดียวหนึ่งไปคนเดียวเอ้าอีนุ่นบุไปฟ่หนำก็ไปิร์มเฟิร์มอืมสวนมึงดูไปเชื่บิดแล้วใกล้ใกล้ใกล้ ลุกเศ้าเนื่อยเห่น่ยขัดไม่เหียงอเอดนยักมาเียวดีเะปีละ6ปีปีละซื้อยังซื้อน้องเพนน้องเพนดีอยู่ห้องปนอย่งแล้วปนึนึงแล้วเห็นเก่งบ่เฮเก่งบ่เห็นเก่งยู่เนาะ อันนึกเอาปลาดุกนั้นบ้าอันคันสติกมาแบ่งเอาอันนั้นไปคั่วเหรออันบอคนเราเอาไปคั่วนั่นเลยได้สติกละวายยังได้ไปคั่วกินเองได้เห็นไหมเจ้าละว่าข้าวเนี่ยก็เต็มให้คนกินมีแต่อันแกงตัวป้าสบายดีเบิดเมื่อวานนี้เนาะเบิดตนแรงฮะนน้องสบายมาช่วยได้มันฝนตก A can kang phun mà biếc mật. Do anh, mùi đa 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 รอแล้วบรร่าเนาะพวกผู้เจ้าผู้ล่อเนาะหลกนวดแล้วเนาะนี่อันอีแม่โบยักมาอยูุ่หีนี่โบยักมาอยหีนี่ยู่เฮือนนี้แม่อันนี้เฮือนอีแม่อีแม่ก็มาอยนี้มาอยนีดให้เ็ส่วนน้ำกั้น ไปป้าได้ของกินมาแล้วก็เอามากินอยู่นี่อยากไปแล้วก็ไปอีกไปอีกแล้วก็มาไปกับไปอยู่แต่ป้าุ่นหลแล้วมันฝนตกเปียกมันเป็นยุงมเป็นยุงมีอันมีโตอันนั้นบ่โตทากมีทากแอ้บ่ยานนี่บ่มีบ่มี่บ่มี่ีบ ก็มีฮันเนะเออมีมีเป็นบางบ่อนเนาะบางบ่อนก็มีบางบ่อนก็บ uh ่ม huh. ีเนาะบางอย่างเน่ยเออบ่อนทั้งดีแ้ไปอันเขาเอินห้อยน้ำเมียงใหญ่ยเฮียวบ่มีมีแต่ห้อเมียงหน่อยพักนั้นไปห้วยบังพื้นมีแต่อันมีแต่ห้อยห้อยน้ำพื้นห้อยอันห้อยเมียงหน่อยห้อยบังพื้นก็แต่ห้อยห้อยน้ำชงพูดอุ กายปกิ่กลึกคุณนะเออเขาเป็นเลิอเลคนน่มีไร่เนอะนี่ชั้นนี่เนี่ยิรอือปัดทูผู้รอแฮะปัดผู้เศามักแล้ววันเนี้ยคุนแบบยาเอ้ยยากเด็กจัง บ่บ่ไปเอายาน้ำอันบ่าวคุณป่าได้ใส่ของพระพุทธเอาฮั้งทึ่งบันไอ้กิแก้มาเออได้ทึ่งแล้วมันอ้านไอ้กิอันสุวัสดิ์นะฮคุณเออสาธุอ๋อฮะสาธุอ๋อฮะ้งอเออเอ๊พุทเปิดหิ่งปิดเมฆเออ <laughs> hèn và hèn anh ni mình anh ta lại đấy. Chừng này xong với nóc đèn chưng khưng piu vép lệ. Ừ. Bố xong mình nóc lệ. nóc ngàn được. Anh thầm nói bố quan và chị học chập cây xong tu và bây giờ yêu thương hơn cây nồi. Ờ, nói anh ý nè. ขันอันเัาแป้งบ้านเราเอาอันนี้ไปลอมให้มันดีๆก่อนวุ้นนเคาะยึดถงมันได้ปุ๊กระ่าเนี่ยถ้ามันเอาอันหาอันนี้ไปลอก่อนเอาลอดีๆแล้วมันได้ขั้งไว้ฮั้นขันบอกขั้งไว้ฮั้นมันก็ลงมาฮีคือเก้านะเนาะวันนี้มันคำนวณมันจมวาละงานค่อยวาเจ้าบุอกะเอาขดบูตนก็ะ่าคำนวณบอกว่าไอไอวุ้นหนากับบอกไปแล้ว เดี๋ยอเจ้าบบบอกเลยเจ้าคุณบ้าเลยสินี่ยเจ้าผู้ยู่ละนีพลังงานมืนวันซื่อเบื้องอันเบื้องไอ้น้ำมาเราไม่น้กินลมนำไอหน้ำอีกตต้มเนาะลมนำไอ้น้ำายมืหนึ่งจักไกลหนึ่งไปยมืนหนึ่งไอบุญนำมาวาจิ่าในข้อ่าคำน้ยข้อฆ่าในี่ตเดยเนี่ยคนยากมาเตบ้าอ๋อเขาบอกไปซื่อมัน ยันมันจะไปกินซช่ไหนุขุนกาเจ้เนย่ยบอกบอกกันว่าบรต้องเอาเหือกันฮะมันมันไล่จำเอาเราบรต้องเอาเหือฮะอันเอานนำอันไอบุญนำเอาเอาหนำอีพ่อบุญนำเอาสิเด้อใช่เมืนอันจักไ้หน่อยด้ลงมาแล้วไม่นกขึ้นไปเบิ้งเขาอยู่หึงเอาเครื่องไปสุงเขาก็เห็นอยู่นี่อันนี้เขาบอกทีใกล้คำหน่อยอืม ไก่เนาะอันปลุกโลกไปฮะเราเอาประด้เอาไก่ไปฮะแค่นั่นเนาะว่าเอาไก่น้อยไก่เยอะเนอะของไอ้ของเมนุของข้าวจุ่มเอออันคำน้อยนั้นข้อเอาไก่น้อยเออเบิังสันน่ะคันสันโลไก่น้อยเหาอันนั้นเขาเอาไปให้เราเลี้ยงบ้านเรากะจีบิังนั่นดีนี่ตียันบุคุ้มนะว่าเอาไปตีซองโตก็ได้เออเออคนนั่นไก่น้อยเนาะ đây ai khuôn mà vào vậy, lấy vô cún, vay ya chít này mẹ an mẹ cái bán mà có, đây, na ăn hay an ní cái đấy, bỏ vào ní, la bắn an, la là an, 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 ไว้นี่อันเรืยกว่าบ้านเราอยากษคั่วอันเราอยากษคั่วกินเองนะเราเราทักที่มาเอาอันนี้เดี๋ยวยาบนจิกเบ็ดดึงที่นั่นก็กินดีกันก็ยาอย่างก็ยากระดีก็นั่อนนะยาเมี่ยงยับคึ้นคือใบคือไม่เก๊ดขึ้นนอกเึดติก้อนตะเลี่ยวเขากินกระดีเอ๊ะมันยาเมี่ยงยากรเอินกันยักเข้าน จักก็เขานี่เป็นยาคือเขาใหญ่ก็คือบุเมนบุเมนชนิดนี้เคยเคยต้มมันแล้วนั่นเคยเคยกินบอกอันเสื้ออันอันเขาอันเขาเด็ดฮอตออกมาป่องนึงนั่นนี่สีแดงก็คืออันไม่ยากกอไม่กอกกัพร้อมเท่านั้นั่นนี่เบิ้งเมื่อเมื่อนั้นละอันเด็ดบใบมันมาไม่นกเบิ้งเดือดจับดึงคืออันเป็นกระหอบคือยางไม่เกล็ดกอกเออดึงไอ้เกล็ดนี้กอตัวนั้นก็เคยจับเบอร์เม็ดที มวยอุจับดึงอ้เลืมเล้นเส้นนเป็นเช้นเป็นเช้นนะคือไม่เก็ตนไอ้ตัวเลื่มเหรอไอ้ตัวลื่อมเหรอเนี่แมันนั่นแหละเามาเบิ่งเด็ดอยู่มมอเแก่ไปทำจำอันเขาตั้งอันเป็นโจ๊กอะวมมั่นกว่าห้าล่างเขาอยากได้ยายาตัวนัว่าตัวนี้คบยว่าบอก่เอาว่าเอาเอาติดตัวนั้นเบบนู่นเอามาติ thế thôi, từ đốt thôi này, anh, nó này, ăn bông lẩu đi, anh, ăn, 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 ừ ăn, ăn, bóng ăn, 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 tôm đê áp ăn, đê ăn, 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 đi mẹ sức họ cày đại, vợ phải ăn từ nè mà, so ha mình phải mẹ so, so, à, à, ừ. yeah. là ăn, sao sẽ được nó vui, sao ăn sẽ được cọ, chụp phuộc mà, chụp phuộc anh chụp chụp phuộc, chụp à, chụp luôn anh mây anh mây mình hắc nè, rồi ba cứ chụp han cọ, ba bơ mây, bơ cứ chụp han bơ thịt thịt cọ chụp han cọ, chân hết mặt chân mặt chân mặt, côn hạc mình. หากับตูเอาหนุ่งาเดี๋ยวเราเป็นขั้นก่อนเดี๋ยวเอาห้านแ้เอาห้าแล้วเอาตู้เอกเอาลำเป็นลำเป็นขั้นโอ้ยันเลยเาป็นขั้นแล้วนก้อนงาบ่กงาออบ่ทั้งแ่เออซ้ำแค่เนหลกเืองผมแนเออแล้เราล่อมานมัดตากหตักแท้งคูใช้อันนี้หักแมน เมนูโ๋อเนี่ยมันยานั่นกระแม่นอันนั้นไอปับไอไอเพื่องบุ๊คอันนั้นอันนั้นกระยาอันนี้กระยาอันกินดี่โดนวันรักก็ค่อยขว่าค่อยแข้งคลอดก็เออตัวเองบุตัวเองบุมีเมียเราไปกินยไก่ยันด่๊ ใช่แหละปกปกเงามีหมดนี่เอาเนีกยนลาด่าเละจีนักเลยเอ้าอันไอ้คุณอีไปอันไปเอายาอม่หยังจีไปเอายาอันแบบอันว่านี่นั่นนี่เออคือต่อ่าจีไปเอายาอันขานอนพอไปเอายาข้านอนก็ข่าก็ได้เงินก็เงินแน่ได้เลยเงินคือกันเนี่ยอันนี้แล้วอันได้มาแล้วไอ้คุณจะไปใคร กี่ไปขายฮะทุก้ายมันตืีมามันจ้างมาขายบนดัมช่างบลอกขายบล็อกขายอยู่แน่ในสั่งแล้วเออเข้าเข้าเคยเอาไปกินเนาะเอาไปกินแล้วดีแล้วอันเอาไปขายเขากบเขาได้เอาเงินนะลูกอันไล่เด้อเด้อลูกเอามาไกลลูกเปมานักอันหนาอินกเงินเนี่ยได้นะใช่เูาได้ฮะกระแม่ช่องสอนเออ แม่ซอนๆนะครับแม่อิมุนอือมุนแม่แม่แม่ไก่บานก็บอกว่าอันยูอันยูหเงเหินแม่ไก่บานทช่นนอือแล้วก็แม่อีบองหันไว้จากกันได้อือมันนี่เฮาไปห่อนหันนะครับเราอยาขายได้เงินอือวายูล่าก็บอได้เงินเมแม่ขายดีน่มลอยคือไปยงโแม่เออโดนแล้วตลอดเสือเราโคตเนี่ยขายโดนแล้วได้เงินหระ จนอายบ่ได้เอายาเพิเพิเฮ็ดป้ายว่าเฮาเขากินสิก้านเฮาเอามายานี่ก็เห็นมันสุดนี่ก่อนน่ะบ่เห็นเนสิเบ้อมันเาอามาอหื้อแม่แม่ท้องตอนหั่นเขาก็ต้มกินอันเอามาหงอันเอ้ยนกลองต้มกินเบิ่งเด้เด้อเอามาเอ้ยนกเบิ่งเด้อย่าว่าแม่นกกยังนะ แยกไอเียหน่อยมีเบียร์อเอาเบียมันมาดิจแล้วก็เอาเอาเป็นขั้นมาฮะนกต้มบงเดนอ้แลวกันเดีอวขั้นอันเปงอันคนถัาแดั้นเั็นชั้นอันคนเครับเงินทา้งนั้นจะเห็นอนยอาจจกสิไปค่ายวนเดนห้าได้ที่ห้าสิบนหนึ่ง เนี่เอาไปไขให้เข้าเข้าก็ตัวเอ้าเอาเข้าไว้ทำบุญเงินจะเอาไปเขาเอาไปห้งนี้เขาไขอันไขอันบอแม่อันพอลามาจู้อันในเงินอู้ในเงินลายกว่าเอาเงเราเรืองค่ยไปจากที่มัดค่อยเซอร์ติปอสามหนีเปไปไปยังเงินเขาเขาไข่มันแรกวัจากรที่ได้หน่อยห้าสิบพันได้ห้าสิบพันเอ้าเราค่ยเคล็หรอกกับเป็นนี่ค่อยบอกเอ้าเออเขาห้าน้อยก็อันขอดำเข้า เอาให้ค oh, so no. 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 ่อยอีกแดค่อยเปมาไก่ยิ่งเมื่อเชือกของก็อยากได้คือคือกูอยากได้โมเมตยาะว่าตัวนี้มันตัวว่าซื่อแพงอันนั้นโมแพงโอ้คือแพงกันเหรอกินดีคือแพงก็เนาะเอาไปเรากินดีมันมันกระแพงเนาะเราไปเอากระไก่เหมือนยากเนาะอันนี้กือแพงคือกันยุบพุ่นกือแพงคือกันจะเป็นยาล้ำกันตัว่อคืนนี้ ของดีให้มันได้ฟรีเป็นโบมีเนาะ้าว่าเป็นพิษคือประโยชน์ฮั่นติดเจ็บขู่นหอกนี่นั่นเเนาะอันอันอันประโยชน์หอกห้เป็นอันยาปอมนะ่เนาะเด่นนั่นเนาะป้าถูกเห็นไปหายยาอมเมียงบักยื้ อ่ะจากเซนเลยนะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก็นะาะแล้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสาอคลิปนี้ของเราขอ,อกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายปาดหลุดนวดโลขนาดเ <laughs> <laughs> ตงโลเสเมียขนาด